สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ตอนนี้เราก็อยู่กับผมนะครับ เจ๋งสายลมคนเดิมนะครับ หรือว่า JSL TV นั่นเองนะครับผมก็ตอนนี้ก็เป็นเวลา สิบแปดนาฬิกายี่สิบสอง นาทีนะครับผม ผมก็ได้ฤกษ์งามยามดีที่ได้โหลด TLauncher กลับมาในเครื่องอีกครั้งนะครับ เพื่อเป็นการที่จะสอนทุกคนนะครับผม ผมก็ได้เพิ่งลบตัวเกม Minecraft แท้ทิ้งไปเมื่อกี้เลยนะครับผม ไม่งั้นจะเข้า TLauncher ไม่ได้นะครับ เดี๋ยวมันไฟล์มันจะทับกันนะครับ โอเคนะครับผมก็วันนี้ผมจะมาสอนทุกคนลบตัวเกมใน TLauncher นะครับ ก็คือหน้าเข้าเกมนั่นเองนะครับ นี่เห็นไหมทุกคน ไอตัวสีขาวๆนี่ก็คือไอตัวที่เรานั้นที่สามารถเข้าไปเล่นได้นะ คือไอตัวที่เรานั้นดาวน์โหลดมาเรียบร้อยแล้วนะครับผม หรือว่าตัวนี้ก็คือการตัวเข้าเล่นแบบ Optifine นะครับผม ถ้าทุกคนโหลดมาเยอะเกินไปเห็นไหมเนี่ยสมมติว่าทุกคนโหลดไอเวอร์ชัน Optifine หนึ่งจุดหนึ่งหกจุดหนึ่ง มาตัว Forge หนึ่งจุดหก หนึ่งจุดหนึ่ง มาแล้วก็ Forge Optifine มาโหลดอะไรมาเต็มไปหมดเลยนะครับ แล้วมันรู้สึกว่ามันรกรุงรังนะครับ ก็สามารถที่จะลบมันไปทิ้งไปได้นะครับ โอเคนะครับ อย่างแรกเราเข้า TLauncher มาเราก็กดตรงตั้งค่าเลยนะครับ ตั้งค่าแล้วก็กด Version Manager นะครับ กดเข้าไปเลยนะครับ ก็จะเจอหน้าต่างแบบนี้นะครับ ก็คือหน้าต่างที่เป็นตัวเกมนั่นแหละ เป็นตัวเข้าเกมนั่นแหละนะครับ ก็ตัวที่สีดำๆเทาๆแบบนี้นะครับ ก็คือยังไม่ได้โหลดหรือว่าไม่มีในเครื่องนั่นเองนะครับ ก็ยังไม่ได้โหลดตัวเกมนั่นเองนะครับ ก็ถ้าเป็นตัวสีขาวนี่ก็คือโหลดมาแล้วนั่นเองนะครับ ก็ผมจะทำการลบตัวสีขาวนี่ออกไปนะครับ ผมรู้สึกว่ามันรกรุงรังครับ สมมุตินะครับ ก็สมมุติว่าผมได้โหลดมาเพียบเลย ผมจะเอาสองตัวนี้ทิ้งไปกันแล้วกันนะครับ โดยที่เราจะต้องกดตรงนี้ครับ กดตรงไปตรงตรงตัวมันเลยครับ โอเคนะ กดปุ๊บ ก็กดลบได้เลยครับ จึ๊บแบบนี้นะครับ ก็แค่นี้นะครับ โอเคนะครับ มันจะช่วยทำให้คอมพิวเตอร์ของเรานั้นมีพื้นที่เพิ่มมากขึ้นนิดนึงนะครับผม ก็เหลือตัวนี้ไว้ตัวเดียวเนาะ เนี่ย เพื่อเข้าเกมนะครับ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ขอลาไปก่อน เพียงเท่านี้ก่อนนะครับผม และคลิปหน้าผมจะมาแนะนำหรือว่าสอนทริคดีๆสำหรับเกม Minecraft แล้วก็โปรแกรมอะไรอื่นๆ หรือว่าทุกคนอยากให้ผมทำอะไรก็คอมเมนต์ไว้ด้านล่างคลิปได้เลยนะครับผม ถ้าผมทำได้ผมจะทำให้นะครับ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ผมลาไปก่อนครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ และก็กดสั่นกระดิ่งด้วยล่ะครับ ก่อนสั่นกระดิ่งก็ติดตามก่อนนะทุกคน โอเคนะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากผมนะครับสำหรับวันนี้บ๊ายบาย ลาไปก่อน ขอบคุณครับ